สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะไปลุยทำ quest Godly ตัวใหม่ในอัปเดตใหม่ของ Anime Last Stand ครับนั่นก็คือ นารูโตะ Godly นั่นเองนะครับหรือว่าเป็น Baryon นั่นเองนะครับนารูโตะตัวนี้เนี่ยเราจะเจอกันในภาคของลูกนะก็คือเจ้าโบรูโตะนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอนิเมะของนารูโตะต่อนะก็จะมีภาคลูกออกมานะในปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องของโบรูโตะนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยทำ quest กันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนจะไปลุยทำ quest เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนนะครับที่เป็น Godly เนี่ยร่างแรกของมันเนี่ยเราจะหาได้ที่ตรงไหนนั่นเองนะก็คือร่างแรกนะครับมันจะเป็นร่างนี้นั่นเองทุกคนก็คือร่างเซียนนะครับเป็นร่าง mythic นะดูระดับนะครับเป็น mythic นะวิธีการหายังไงนะอ่ะกด evo เราก็จะรู้นะว่าเราหาตัวได้จากไหนนะนี่เรากดตรงนี้เราก็จะรู้นะว่าตัวละครนี้มันสามารถ summon ได้จากตู้ banner หนึ่งหรือว่า banner สองนะครับก็หาไม่ยากนะครับตัวละครนี้เนาะจากนั้นเนี่ยของ evo นะครับมันจะอยู่ใน raid shop นั่นเองนะครับ raid ก็จะเป็นน่าจะเป็น Leaf Village นะครับนะก็น่าจะเป็นอันที่สองนะเดี๋ยวพี่พาไปดูก็ได้ว่าของ evo มันอยู่ตรงไหนนะครับนี่มาที่ shop ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน มันก็จะอยู่นี่เลยชิโนบินะนี่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะก็หาง่ายๆนะเราก็ไปลงเนี่ยเราไปลงโหมดด่าน Leaf Village นะครับใน raid อ่ะเออเดี๋ยวก็ไอ้ quest มันเนี่ยต้องเล่น Leaf Village อยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครเป็นผู้เล่นเก่าก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคไหมจากนั้นอ่ะเราก็ evo ร่าง mythic นะครับมันจะขึ้นมาเป็นร่างนี้นี่ร่าง Celestial นะเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนเห็นปะก็จะเป็นร่างนี้นะครับนี่อ่ะขึ้นมาเป็นร่างนี้ Celestial นะครับทุกคนนะจาก Celestial เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสถิตร่างนั่นเองนะครับทุกคนนี่สถิตร่างก็คือเป็นระดับ ultimate นั่นเองนะของที่ใช้เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับมันก็กดดูได้เลยอันนี้อยู่ในที่เราไป craft นะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
อันนี้สามารถ craft ได้เลยนะอะไรเนี่ย Link Eye นะครับทุกคนนะเป็นลูกตาของเก้าหางเหรอแล้วก็ซันครับซันซิลนะก็อยู่ใน Rain Village Legend Stage นั่นเองนะแล้วนี้ก็เหมือนกันจากกะเอนเซนนะก็ Legend Stage Rain Village เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนที่เหลือก็เอ่อ Spirit Shard ทั่วไปนั่นเองนะครับทุกคนมี Light Essence เอ้ย Light Essence ด้วย Light Essence อ๋อ Light Essence ก็เป็นธาตุแสงปกติทั่วไปนะจากนั้นเนี่ยพอเรา evo ขึ้นมาเนี่ยสังเกตว่าตอนแรกมันเป็นธาตุพืชเนาะพอ evo ขึ้นมาเป็นร่างนี้นะก็จะกลายเป็นร่างสถิตเนาะก็จะกลายเป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับทุกคนระดับนี้เลยนะดู damage ก่อนไหมว่า damage เท่าไหร่เก้าสิบเอ็ดล้านนะครับเลเวลแปดสิบห้าจากนั้นเนี่ยร่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นร่าง Godly นั่นเองนะครับที่เราจะทำกันนั่นเองนะของเนี่ยครบหมดแล้วนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะ evo ให้ดูเลยนะครับทุกคนโอเคไหม ประมาณนี้ไอชิ้นนี้เนี่ยพี่ทำได้แล้วนะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยต้องใช้หนึ่งชิ้นหายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะโอเคปะอ่ะ ทีนี้เรามาลุย quest กันดีกว่านะเออแล้วก็ blessing ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือ blessing ของร่างสถิตนะเห็นป่ะพี่กดเป็นสีเขียวไว้อยู่ก็คือ blessing เขาเรียกว่าร่างสถิตนั่นเองนะอันนี้ร่างสถิตน่าจะเป็นร่างสถิตที่เป็นร่างเซียนแล้วด้วยมั้งเออทุกคนอ่ะทีนี้อ่าเรามาลุย quest กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะ quest แรกนะอ่ามาที่ตรงนี้นะครับทุกคน quest จะมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยโอ้เยอะมากนะครับทุกคนสิบเอ็ด quest เลยเหรอก็ quest แรกนะครับเขาบอกว่าให้เราเล่นอ่า Brawl โหมดโหมดยากนะโหมดยาก Seed เนี่ยหนึ่งรอบนะทุกคนนะก็ไออันเนี้ยมันจะอยู่ตรง raid นะครับ warp ไปที่ raid เดี๋ยวพี่จะไล่ไปทีละ quest แล้วกันมันจะอยู่โหมดนี้เห็นปะเมื่อก่อนก็จะเป็นอ่าอันนี้ใช่ปะไอแขนกลคนแปรธาตุที่เราเล่นไปใช่ปะอันนี้เป็นนินจา Seed นะครับมาใหม่นะเราต้องหา key นี้ก่อนนะถึงจะมาเล่นระดับปลดล็อกฝั่งนี้ได้นะถ้าเรามี key หนึ่งอันมันก็จะสามารถเล่นฝั่งเนี้ยกี่รอบก็ได้นะครับทุกคนโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องอ่าเล่นตรงเนี้ยอย่างน้อยนะครับสิบหกเกมนะครับเนี่ยสิบหกเกมในการันตีไอ้กุญแจตรงเนี้ยนินจา key นะครับทุกคนแล้วก็เราก็ต้องหาตัวนี้ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ยเราก็ต้องหาตัวนี้ก็คือโบรูโตะนั่นเองนะเราก็ต้องหาเหมือนกันนะครับอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ drop นะสิบสองเกมการันตีนะตัวนี้ต้องหาหนึ่งตัวเพราะว่าใน quest Godly เนี่ยมันให้เราหาตัวนี้ด้วยหนึ่งตัวนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยอพอเรามาเล่นอันนี้หนึ่งเกมก็จบเลยถามว่าทีมที่ใช้ในการเล่นเนี่ยใช้ทีมอะไรนะครับก็ใช้ทีมที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตามนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าในโหมด Seed เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ตัวเงินได้นั่นเองนะเห็นปะเขาแบนเงินนะ disable นะทุกคนแต่ว่าเราสามารถใช้ธาตุไฟเห็นปะธาตุไฟเนี่ย buff damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวกายภาพก็ buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะพวกนี้โดน debuff damage ลดหมดเลยนะครับเห็นปะพวกนี้ไม่ได้นะแนะนำว่าเอาทีมตามพี่ก็ได้นะทั้งสองโหมดเนี่ยทั้ง normal mode แล้วก็โหมด brawl เนี่ยทุกคนใช้ทีมเดียวกันได้เลยนะเนี่ยใช้ทีมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัว damage หลักเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีนะครับตัวนี้เป็นตัว ดี พี เอส ที่โหดมากๆในเกมตอนนี้เลยนะก็คือ Johnny Joestar นั่นเองจากโจโจ้เนาะพี่ทำ quest ไปหมดแล้วนะเขาเรียกอะไรสอนสอนทำไปหมดแล้วนะไปหาดูคลิปในช่องได้เลยแล้วก็รีวิวตัวละครไปแล้วส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัว slow นะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัว stun นะพวกตัวพวกเนี้ย เอาไปเนี่ยสามตัวเนี้ยเอ้ยสองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยไม่ได้อัพเลยนะครับสองตัวนี้ไม่ได้อัพเลยหลักๆก็จะอัพตัวนี้แล้วก็อัพตัวนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็อัพตัวนี้นะก็คือแชงคูดนั่นเองแชงคูดเนี่ยมัน stun ได้เลยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูทีละตัวแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปเล่นตามนะทุกคนจริงๆพี่ควรจะทำคลิปแยกอีกทีนะเดี๋ยวพี่ว่าจะทำคลิปแยกวิธีเล่นให้อีกทีแล้วกันนะก็คืออ่ะเดี๋ยวให้ดูต้นไม้ก่อนแล้วกันว่าอันนี้เล่นยังไงนะอันนี้เล่นเป็นสาย cri นั่นเองนะลูฟี่เนี่ยไม่ได้วางนะลูฟี่เนี่ยเอา passive slow สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนลูฟี่เนี่ยไม่ได้วางใครไม่มีตัวละครนี้นะไอตัวอิโซกะปะตัวนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับรู้สึกว่าจะหาไม่ได้แล้วตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเอ่อจูเอ่อยูโน่แทนนะอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้ตัวนี้แทนก็ได้อ่าถ้าไม่มีตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันจะ slow ดีกว่ายูโน่นะครับทุกคน แล้วก็แชงคูดนะครับแชงคูดอัพต้นไม้หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะแชงคูดอัพเป็น damage นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีที่รู้สึกว่าจะอยู่ใน Legend Stage เนาะตัวนี้เซเบอร์ป่ะไอตัวนี้ไม่อัพต้นไม้ด้วยนะแล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะอยู่ใน raid นะครับไคโดไคโดเนี่ยสามารถหยุดมอนได้ก็ดีเหมือนกันนะไคโดอัพเป็น cri นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้คือทีมที่ใช้เล่นเนี่ยสามารถเล่น Seed เนี่ยผ่านทั้ง normal แล้วก็ทั้ง brawl เลยนะเออเล่นผ่านทั้งสองอันนี้เลยพี่เล่นแล้วนะครับทุกคนนะพี่ได้ของมาหมดแล้วนะโอเคไหมสำหรับ quest อันนี้คือง่ายนะครับทุกคน ก็ง่ายแหละถ้ามีตัวก็ง่ายถ้าไม่มีตัวก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะเอ่อโอเคพอเราผ่านอันนี้ใช่ปะเล่นแค่หนึ่งเกมนะแต่ว่าเราต้องไปเล่น normal mode ก่อนเอ่อต้องเท่าไหร่ normal mode สิบหกเกมเพื่อหา key ก่อนนะสรุปคือประมาณนั้นแหละแล้วก็เคลม quest นี้ไปนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเหมือนกันเขาให้เราเคลียร์ Seed เมื่อตะกี้เอ่อโหมดนะโหมดอะไรก็ได้นะห้ารอบนะอันนี้ง่ายอยู่แล้วยังไงเราต้องเล่นสิบหกเกม quest นี้ผ่านอยู่แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ quest นี้นะครับเราให้เขาให้เราเคลียร์ Seed เมื่อกี้โดยใช้ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำนะซึ่งเรามีธาตุน้ำอยู่ในทีมอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าพี่เข้าใจไม่ผิดนะมันจะหมายถึงว่าการที่เราใช้ตัวละครธาตุน้ำในการฆ่าบอสเนาะเพราะว่าเราถ้าเราใช้โจนี่เนี่ยใช้ตัวโจนี่ถ้าเรามีโจนี่ที่เป็น godly ธาตุน้ำนะแล้วเราใช้ฆ่าบอสนะครับทุกคนนะมัน quest นี้ก็ผ่านเลยนะเออคือตอนแรกเข้าใจว่าต้องเป็นธาตุน้ำทั้งทีมแต่ว่าไม่ใช่นะตอนที่พี่เข้าไปเล่นก็จัดทีมประมาณนี้แหละแล้วก็ใช้โจนี่เนี่ยในการตีบอสนะครับทุกคนนะก็คือมันก็จบ quest นี้ก็เด้งให้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือมีแค่โจนี่ก็โอเคผู้คนไปทำโจนี่ก่อนเลยนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะโจนี่ใช่ไหมเออมันชื่อโจนี่โจสตาร์นะทุกคนอันนี้ง่ายๆนะ boss rush สิบรอบนะ boss rush อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน อ่ะ boss rush อยู่นี้ถามว่า boss rush เนี่ยใช้ทีมอะไรนะครับทุกคน boss rush ใช้ทีมอะไรเอ่อก็เปลี่ยนตัวนี้อ่าเปลี่ยนตัวนี้เป็นยูตะนะครับเออเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูดีกว่าพี่ save ทีมไม่อยู่นี่หว่า boss rush ใช้ทีมนี้นี่ boss rush ใช้ทีมนี้เลยนะครับนี่ใช้ทีมนี้เลยนะนี่ boss rush นะ ใช้ทีมนี้ได้เลยนี่นะเห็นว่าแต่พี่ตั้งว่า survival พี่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อแต่ว่าพี่ save ทีมมาแล้วนี่อันนี้คือ boss rush นะครับใช้ทีมนี้ได้เลยนะโอเคไหมประมาณนี้นะครับ boss rush เนาะเอ่อ boss rush จริงๆก็แอบยากแต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะอืม แล้วก็เอ่อ quest ต่อไป boss rush เมื่อกี้เท่าไหร่ boss rush สิบเกมใช่ไหม boss rush สิบเกมง่ายๆนะจบเกมหนึ่งก็ประมาณห้านาทีหกนาทีนะ boss rush โอเคไหม แล้วก็อันนี้เคลียร์นินจา boss rush เอ่อ with สาม unit นะก็คือต้องใส่ตัวละครสามตัวหรือน้อยกว่าในการเคลียร์ boss rush อันนี้จริงๆ quest เนี้ยบอกตรงๆว่าแอบยากนะแอบยากแต่ว่าทีมที่พี่ใช้เล่นก็คือนี่เลยเหมือนเดิมไปดูตรงนี้ได้เลย ก็คือพี่จะใช้เอ่อตัวนี้ สองตัวนี้ก็ได้นะสองตัวนี้แล้วก็เอ่อสองตัวนี้แล้วก็ตัวเงินเนี่ยเป็นตัวนี้นะตัวเงินเป็นบูมาไม่เอาไอดอลนะครับตัวเงินเป็นบูมานะไม่เอาไอดอลก็คือจะมีตัวนี้เป็น damage หลักนะตัวนี้เป็น damage หลักแล้วก็มี skill ในการระเบิดได้ระดับหนึ่งเอ่อตอนช่วงท้ายเกมนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว burn damage อีกต่ออีกทีหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ตัวบูมาก็เอ่อเลือกเป็นเงินนะเขาเรียกว่าอะไร summon wish อ่ะขอพรอ่ะเลือกเป็นเงินนะครับนะเพื่อที่เราสะสมเงินไว้เยอะๆเพราะว่าเราเอาเข้าไปได้แค่สามตัวนะครับนะ quest เมื่อกี้เราเอาเข้าไปแค่สามตัวนะครับทุกคนถามว่าทำไมเอาไปบูมานะทำไมไม่เอาไอดอลไปเพราะว่ามันจะมีอีก quest หนึ่งที่เขาห้ามใช้ไอดอลอ่ะอันนี้ quest นี้จบนะทุกคน นี่ไง quest เนี้ยเขาบอกว่าเอ่อห้ามเราใช้ไอดอลนะเห็นปะไอดอล pop star คือห้ามใช้ ก็คือเมื่อกี้เราเอาบูมาไปเนี่ยเราจะผ่านสอง quest นี้เลยนะ จะผ่านสอง quest นี้ทันทีนะทุกคนนะก็ชิวๆกันไปนะ ถ้าไม่มีเอ่อถ้าไม่มีโจนี่ก็เอ่อกรณีจะเคลียร์ quest เมื่อกี้ถ้าไม่มีโจนี่ก็ใช้ตัวไอ้นี่ได้เอ่อตัวนี้ เอ่อตัวนี้เอาไปหยุดเวลานะ ตัวนี้เอาไปทำ combo หยุดเวลา ตัวไหนวะ Godly เหมือนกันอะ ตัวมันชื่ออะไรวะดีโอสามารถใช้ดีโอได้ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยนี่ไงดีโอนะสามารถใช้ดีโอได้ร่างปกติหรือใช้นี่ก็ได้นะทุกคนเอาดีโอไปหยุดเวลาได้เหมือนกันนะแล้วก็จังหวะที่หยุดเวลาเนี่ยให้มอนมันอยู่ในวงของดีโอเยอะๆจากนั้นก็กด skill ระเบิดนะของตัวกิลกาเมสนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะต่อไป quest นี้นะครับผมตอนที่พี่อัดคลิปรอบแรกเนี่ยพี่ลืมพูดถึง quest นี้ไปนะก็เลยต้องมาอัดแก้อีกรอบหนึ่งนะครับ quest นี้เนี่ยเขาให้เราใช้ตัวละครจากเรื่องนารูโตะนะสามตัวเนี่ยในการใส่เข้ามาในทีมนะครับทำยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมุติว่าตอนที่พี่เล่นเนี่ยทีมจริงๆเลยนะตอนที่พี่เล่นนะก็จะเป็นทีมประมาณนี้อ่ะพี่เล่นทีมนี้นะสมมติพี่เล่นทีมนี้เลยแล้วเขาบอกว่าสามตัวใช่ไหมก็เออเอาตัวออกแล้วกันนะก็เอาตัวออกไปสองตัวสมมุติว่าเอาตัวนี้ออกไปก่อนเอาตัวนี้ออกไปนะครับทุกคนแล้วก็เอาตัวนี้ออกไปใส่เป็นตัวของเรื่องนารูโตะแทนนะครับก็เอาตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็เอาเป็นบูมาออกไปด้วยแล้วกันบูมาออกไปนะครับเราก็ไปหาตัวจากเรื่องนารูโตะมานะครับทุกคนยกตัวอย่างเช่นซาสึเกะนะครับ เอส โอ เอส สมมติเป็นซาสึเกะ อี โว หรือเป็นร่างอะไรคิดว่าน่าจะได้หมดนะครับสมมติเป็นร่างนี้ก็ได้หรือว่า อี โว แล้วก็เอาร่างนี้มาก็ได้นะครับทุกคนอันนี้สมมุตินะตอนแรกจริงๆไม่ได้เป็นร่างนี้หรอกมันเป็นร่างก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยพี่เพิ่งมาอัดไงเพราะว่ารอบแรกอ่ะพี่ลืมพูด quest นี้ไปนะก็เลยต้องมาอัดแก้นะครับทุกคนอีกตัวหนึ่งตอนที่พี่ใส่ไปก็เป็นนารูโตะนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้นะตอนที่พี่ทำเนี่ยมันเป็นร่างร่างที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็น Godly นะเนี่ยก็ใส่นารูโตะไปก็ใส่นารูโตะที่เป็นร่างเซียนก็ได้อ่ะยกตัวอย่างแล้วกันคารูโตะอ่ะสมมติก็ใส่เป็นนารูโตะนี้ก็ได้นะอีกตัวหนึ่งก็จะมีอ่าอะไรอ่ะมาดาระใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว เอ็ม เอ ดี เอ ป่ะมาดาระอ่ะอีกตัวหนึ่งก็ใส่ตัวนี้ก็ได้จริงๆมันมีตัวโอบิโตะอยู่แต่จำชื่อไม่ได้นะเออก็ลองหาดูนะมันจะมีโอบิโตะหรือว่ามาดาระมันจะมีอยู่เนี่ย quest นี้มันให้ทำแบบนี้นะครับก็ตัวแบกเราก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเงินหนึ่งตัวตัวพวกนี้คือเอาไปคือจะวางหรือจะไม่วางก็ได้นะครับตัวพวกนี้ก็คือเราเอาใส่เข้าไปนะเออพอเราทำเสร็จใช่ไหม quest เมื่อตะกี้นะครับทุกคน quest Godly เมื่อตะกี้มันก็จะปลดให้เรานะครับนี่ quest นี้นะก็จริงๆอ่าไม่ได้ยากนะ quest นี้จริงๆก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับทุกคนไม่ได้ยากเท่าไหร่ถ้ามีตัวนะเออ quest ที่ยากก็มองว่าน่าจะเป็นสอง quest เนี้ยแต่จริงๆสอง สาม quest เนี้ยมันก็คล้ายๆกันนะอารมณ์คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า quest อ่าสองอันเนี้ยอ่ามันใช้ได้แค่ quest นี้นะเออ quest นี้ก่อน quest เนี้ยมันใส่ได้แค่สามตัวเนาะสามตัวละครหรือน้อยกว่าเท่านั้นส่วน quest นี้เนี่ยห้ามใช้ตัวเงินที่เป็นไอดอลเนาะก็ใช้เป็นในส่วนของบูมาแทนนะแล้วก็ quest เนี้ยใช้หกตัวได้เลยแต่ว่าสามตัวต้องเป็นตัวละครจากอ่าในเรื่องของตัวนารูโตะนะทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวไปดู quest ต่อไปนะครับอ่ะง่ายง่ายถ้ามีตัวคือเล่นง่ายถ้าไม่มีตัวก็ยากนะ <laughs> โอเค quest นี้เขาให้เรา drop ตัวโบรูโตะที่มันอยู่ในโหมด Seed นั่นเองนะโบรูโตะก็อยู่ตรงนี้แหละก็เล่นไปสิบสองเกมนะก็ได้มาพี่ได้มาหลายตัวอยู่นะเอ่อ พี โอ อาร์ ยู ใช่ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูไหม P O R U เนี่ยได้มา สาม ตัวนะ แต่ว่าไม่รู้มีใช้นี่หรือเปล่านะทุกคน Evo ของก็จะใช้ประมาณนี้นะ ของนี้อยู่ใน Boss Rush นะ ชิ้นนี้อยู่ใน Boss Rush นะครับทุกคนอ่าโอเค แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้อง Evo นะครับ แค่เรา drop มาก็พอเห็นปะเนี่ยได้รับตัวนี้มาก็พอ ส่วนตัวอันนี้อ่า Celestial Being มันก็คือตัวอิชิกินะทุกคนนะ ก็เป็นตัวละครที่มาอยู่ในภาคของโบรูโตะนะ ก็คือตัวนี้นี่นะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็ ยี่สิบ เกมนะครับทุกคนนะ หรือว่าโอกาส drop นะเอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เกมการันตีนะ ตัวนี้พี่มีกี่ตัววะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูไหมว่ามันใช้ของอะไรบ้างในการ Evo นะ แต่ว่าจริงๆไม่ต้อง Evo นะทุกคนนะ ก็ปลด quest ได้เลยอ่าอ๋อมีแค่ตัวเดียวด้วยนะครับ อันนี้อ่า Evo ก็ใช้ประมาณนี้ อันนี้ของที่จะอยู่ในโหมด Seed นะเห็นปะนี่นะ อยู่ในโหมด Seed นะครับทุกคน โอเค จากนั้นก็ไปลุย quest กันต่อถึงไหนแล้วเนี่ยเอ่อ quest นี้ง่ายนะ อันนี้ quest นี้ก็ไปลงในส่วนของ Elemental นะ ไปธาตุ Nature ห้าร้อย อันนะครับ เราจะเล่นเองก็ได้นะก็คือว้าไปที่ Challenger ใช่ไหมทุกคน ก็มาเล่นตรงนี้ Elemental ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีในส่วนของตัวแคปซูล ถ้าเราขี้เกียจเล่นนะครับ เราก็อาจจะมีแคปซูลตัวนี้เอามาเปิดก็ได้นะ นี่ select แคปซูลตรงนี้ ของพี่มันขาดอยู่ หนึ่งร้อย ใช่ไหม ก็อ่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ จากนั้นก็ confirm นะครับ เลือกตัวนี้นะครับทุกคน ปึ๊บ เห็นปะก็จะครบ ห้าร้อย นะ quest ปลด เมื่อกี้ quest เด้งเรียบร้อยนะครับ quest ปลดแล้ว อ่า ห้าร้อย ปลดแล้ว เมื่อกี้มีอยู่ สี่ร้อย นิดๆใช่ไหมเมื่อกี้เลือกไป หนึ่งร้อย ก็ครบเป็น ห้าร้อย นะ คือพี่ไปเล่นไว้ สี่ เกมนะ เกมนึงได้ประมาณ หนึ่งร้อยพอดีนะ อ่ะ ก็เคลมไปอันนี้จบนะครับทุกคน แล้วก็เอ่อ quest นี้ก็ง่ายนะครับทุกคน quest นี้ก็คือเราไปเล่นในส่วนของ raid ที่ชื่อว่า Leaf Village Act ที่ หก เล่นเกมเดียวก็จบแล้วมั้ง ไปที่ raid นะครับทุกคน ก็เป็น raid เก่านะเขาให้ให้เราไปจัดการเก้าหางนะครับทุกคน จริงๆ พี่ก็ไม่ได้สังเกตว่าบอสเป็นเก้าหางหรือเปล่า อันนี้ raid นี้แล้วก็เล่น Act หกนะครับทุกคนนะ เล่นเกมเดียวก็น่าจะปลดแล้วมั้ง quest ถ้าใครไม่ปลดก็ลองเล่นเพิ่มกันไปนะ แต่ว่าพี่เล่นเกมเดียวมันปลดละ เออ มันปลดแล้วแสดงว่าบอสมันน่าจะเป็นเก้าหางแหละ มันให้เราไปจัดการเก้าหางใน Leaf Village ค่อนข้างที่จะง่าย raid นี้ง่ายมากๆนะ quest นี้ถือว่าง่ายมากๆ quest ที่ยากสำหรับเอ่อ Godly ตัวเนี้ยก็มองว่าเป็น quest ที่เอ่อต้องเล่น สาม ตัวละครอ่ะ อาจจะยากนิดนึงถ้าใครไม่มีตัวอะไรเงี้ยเออผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยก็จะยากนะ แต่ที่ต้องใช้ สาม ตัวละครเล่นยากนะครับทุกคนอืมแล้วก็ quest Seed จริงๆ Seed เนี่ยก็แอบยากเหมือนกันนะ Seed เนี่ยแอบยากเหมือนกันในโหมดของโหมดที่เป็นไอ้ browse ตรงเนี้ยแอบยากเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ามีตัวเหมือนเหมือนพี่เนี่ยก็เล่นได้สบายๆนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะทีนี้ quest เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่อเท่าไหร่ละ quest เราเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนอ่ะขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะครับ เราก็จะได้ของอันนี้มาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำ Godly กันนั่นเองนะว้าไปที่ summon นะเราก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคนนะอ่าเราก็เตรียม craft อันนี้ เราต้องเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยทำนะ ต้อง craft อันนี้ไปก่อนหนึ่งอันนะครับ จากนั้นไปลง inn นะ ให้เราไปลง inn จนกว่าไอ้หลอดหลอดเนี้ย empty wheel นะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นตัวอันนี้นะเนี่ย จนกว่าจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ อ้าว อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า เออ จนกว่าไอ้ empty เมื่อกี้หลอดเนี้ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับทุกคนนะ เราต้องลงอินไปเรื่อยๆให้มันโอกาสเปลี่ยนเนี่ยมันเริ่มมันนับจากการที่เราฆ่าบอสได้นะ จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ มันจะเปลี่ยนมาเป็นน้ำยาหลอดสีเหลืองๆ จากนั้นเราก็จะ craft empty helix ได้ จากนั้นเนี่ยถ้าเรามี empty helix แล้วนะครับนะ เราก็จะสามารถมา craft ตัว Barion ได้นั่นเองนะ พี่มี empty helix อยู่ สอง อันนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เราได้จาก quest มาเมื่อตะกี้ใช่ไหมครับทุกคนเนาะ quest ที่เราเคลมไปเมื่อกี้ เราก็ craft ได้เลยนะครับ เรียบร้อย อ่าโอเค จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ตัวละครของนารูโตะนะครับทุกคน มันชื่อว่า เค เอ ป่ะ อาร์ ยู อ่า เค เอ อาร์ ยู นะครับทุกคน ร่างนี้อย่าลืมนะครับทำ stat มาก่อนนะครับทุกคนนะเนี่ยร่างแรกที่เป็น Mystic เนี่ย stat เนี่ยควรจะเป็น S plus หรือ สอง S นะ แล้วก็ค่อย evo ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกคน จากนั้นเนี่ยตอนเนี้ยพอเรา evo มาถึงร่างเนี้ยมันจะเป็น สาม S ได้อะไรประมาณนี้เนาะ มา evo กันไปนะครับทุกคน ก็นี่ของที่ใช้ก็ครบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยจะอยู่ใน Boss Rush Shop นะครับ เออเห็นปะ Boss Rush Shop นะ แล้วก็อันนี้ก็ craft มาเมื่อตะกี้นะครับทุกคนนะ damage กระโดดมากนะครับ แล้วก็เอ่อ confirm ในการ evo ไปเลยอ้าวโหโคตรเท่ทุกคน เดี๋ยวมาดูในส่วนของอันนี้กัน เอ้ย กลายเป็นธาตุพืชนะเมื่อกี้ ก่อน evo เราเป็นธาตุแสงนะครับ จากนั้นเราก็กลายเป็นธาตุพืชนะครับทุกคนนะ แล้วก็เลเวลยังเป็น แปดสิบห้า ด้วยเวลไม่กลับไปเป็นเวลหนึ่งแล้วว่ะทุกคน อ่ะ ตรงนี้อัพเต็มให้ดูก่อนเลยนะ damage โชว์ห้าเก้าเก้า นะครับทุกคน skill ต้นไม้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย skill ต้นไม้ยังไม่ได้อัพ โอ้ ตัวนี้พี่ยังไม่ได้ฟาร์มต้นไม้ด้วยว่ะทุกคน พี่คงต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อ blessing ให้ดูนะครับ blessing blessing เฮ้ย blessing อะไรครับเนี่ย <laughs> อันนี้ blessing godly เหรอถามจริง นี่คือ blessing godly เหรอครับ ทุกคน ใช่เหรอ อันนี้ blessing godly เหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจทำ <laughs> เออ แล้วก็ในส่วนของ leader buff มันคืออะไรนะครับทุกคนสำหรับ leader buff นะครับทุกคน มันจะเพิ่ม damage นะ พูดง่ายๆนะครับ มันจะเพิ่ม damage cap สูงสุดเนี่ยที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะเนี่ยให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เพิ่มโคตรเยอะมากๆนะ แต่ว่ามันจะเพิ่มให้สำหรับ unit ที่อยู่ในระยะที่เป็น unit ประเภท summon หรือว่าโคลนนะ ยกตัวอย่างซงยินอูนะครับที่สามารถ summon ได้ แล้วก็ตัวตัวเรือตัวอะไรว่าจาก Overlord จำชื่อไม่ได้ละอ่าไอโอนเหรอไอไอโอนอ่ะเออไออูนสโกนนะเออที่ summon ได้ แล้วก็ตัวละครโคนตัวละครโคนก็อย่างจินโมริจินโมริ godly อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ buff ไอ้พวกนั้นแหละเออแต่มันจะ buff ประมาณนี้ก็ถ้าพูดง่ายๆก็น่าจะเหมาะกับเอาไว้เล่นเอ่อกับพวกเราต้องรู้ก่อนว่าตัวไหน summon ได้เท่าที่มีนึกออกก็มีแค่ สอง ตัว <laughs> ใครรู้ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะ ตัวที่ summon ได้เออที่นึกออกก็จินอูแน่นอนแหละก็ลาท่านไอนะครับ ประมาณนี้เลยมันมันจะ buff ประมาณนั้นเออเดี๋ยวตัวนี้พี่ก็ต้องไปฟาร์มต้นไม้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูแล้วกันมาดู ability กันหน่อยไหมว่ามีอะไร ability มีโอ้อัปเกรดสามมี ability นะสิบเอ็ดนะครับทุกคนนะสอง ability กับ passive อีกห้า passive หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า passive passive โคตรจะเยอะนะครับทุกคนนะแต่ว่ามันทำมาสวยนะเออทำไอ้เนี่ยวาดมาสวยแล้ววาดเหมือนด้วยจะไม่โดนลิขสิทธิ์หรอวะเนี่ยตัวละครเป็น magical นะครับแล้วเป็นไฮบริดเรียบร้อยอืม ประมาณนี้ไปลองทำกันดูนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวตัวละครให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวไปฟาร์ม skill tree ก่อนเนาะโอเคไหมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ